สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับช่วงนางงามนะครับยังอยู่กับการทำนางงามอยู่อาจจะเห็นไปแล้วนะครับกับคลิปที่แล้วนะครับสำหรับน้องอินดี้มิสแกรนด์ปทุมธานีนะครับขอบคุณมากสำหรับเสียงตอบรับหลายๆอย่างนะครับฝากทุกคนเชียร์น้องอินดี้ด้วยขอให้น้องอินดี้ได้มงทองบนหัวสักมงหนึ่งก็พอแล้วนะครับเหมือนเดิมครับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำนางงามรอบเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงรายนะครับครั้งนี้จะสนุกแค่ไหนจะเหนื่อยแค่ไหนจะมันแค่ไหนไปดูกันครับ แล้วตอนนี้เราก็มาลองชุดนะครับที่ร้าน โอ๊ตกูตูนะครับนี่ เป็นชุดรอบขวัญใจเชียงรายนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาขอวิงวอนสปอนเซอร์พี่โอ๊ตนะครับขอสปอนเซอร์ชุดราตรีหนึ่งชุด
เลยก็นี่สีส้มถ้าเขาถามว่าทำไมต้องเป็นสีส้มบอกไว้ว่ามาจากดอกพวงแสนเป็นดอก
ประจำจังหวัด
ไม้ประจำจังหวัดอะ
อันนี้พี่โอ๊ตนะครับทุกคนทำชุดให้
สวัสดีครับ
ใครสนใจก็มานะครับร้านชุดแบบปัวๆมากตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะครับยาวๆเลยตอนนี้ก็ตามสภาพจ้ะนี่ เปิดแฟดอันนี้ผู้จัดการนะครับ น้องปล่อยมานะครับแล้วก็ช่างแต่งหน้าคือน้องอ้ำนะครับ
รถไม่เมื่อยค่ะเพราะว่ามีที่นวด
แล้วก็น้องมะตูมขับรถจ้า
เดี๋ยวสอนนะมาดิ
เฮ้ยอย่า ตอนนี้น่าจะถึงเราเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับจะถึงเชียงรายน่าจะประมาณเที่ยงคืนประมาณนั้น อดเที่ยววันนี้ห้ามเที่ยวพรุ่งนี้ค่อยเที่ยว
เที่ยวได้
เที่ยวได้เป็นกลัวอะไรอะ เจอกันครับเจอกันที่เชียงรายจ้า ตอนนี้ประมาณ9 โมงนะครับยังชุดเดิมอยู่เพิ่งกินข้าวเสร็จเรากำลังทำภารกิจพี่เลี้ยงนะครับกำลังไปถ่ายรูปให้อินดี้นะครับเพื่อจะเอารูปมาลงให้ทุกคนดูก่อนนะครับแบบในโซเชียลทุกคนแบบว่าต้องการดูลงดูรูปอะไรเงี้ยเราก็ต้องการวิ่งไปทุกที่ที่น้องไปนะครับเพื่อถ่ายนะครับตอนนี้รอน้องก่อน อินดี้อยู่ไหนวะ อินดี้ สวัสดีครับสาวๆทุกคนเอ้ยนี่ลูกกูอยู่นี่ลูกกูอยู่นี่โผล่หน้ามาหน่อยมันมืด <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังขับตามนางงามกันอยู่เลยนะครับ จะไปจนกว่านางงามจะลงจากรถนะครับแล้วเราก็จะเข้าห้องแล้วก็นอนต่อนะครับตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับน้องกำลังจะร่วมงานกาล่าดินเนอร์นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับผม เจออินดี้และจ้า นี่ เนี่ยเป็นไงล่ะลูกกูวันนี้แต่งหน้าทำผมเองนะครับขอบคุณชุดจากพี่โอ๊ตกูตูด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพในบรรยากาศตอนไลฟ์สดกันเลยนะกันนะครับ อินดี้หันมา say hi หน่อย say hi หน่อย อ่ะคิดว่าวันนี้อินดี้ทำผมได้ปะ
ได้อีบอกไม่ได้
ที่เปิดไม่ได้อะไรมาไม่ได้อะ
ผมมันไม่ตรง
เอามันไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมมันเป็นผมหยิกไง
เอาเหรอ
เออน้องเขาหนีบน้อย
เดี๋ยวอีบอกว่าผมอีนี่นะผมไม่ได้เพราะว่าสีผมไม่เสมอ
ไม่ได้ดูอ่ะได้ไหม
ได้
ถามว่ารอดไหมไอ้อย่างนี้รอด อ่ะน้องเข้าแล้ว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 ไปไปไป
อินดี้จอห์นสันมิสแกรนด์ปทุมธานีนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์
นี่ตอนนี้เรากำลังมาดู มาตามถ่ายรูปให้น้องนางงามนะครับนี่ที่วัดล่องขุนนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันมีคนขับรถคือน้องมะตูมเหมือนเดิมนะครับไปไหนไปกันเหมือนเดิมจ้า นี่น้องอินดี้อยู่นี่นะครับ
อันนี้วิดีโอเหรอคะ
เดี๋ยวนี้จะมาสัมภาษณ์นะครับว่าน้องเป็นอะไรวันนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับน้องอินดี้อินใจ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะคือในห้องมันมืดก็เข้าใจมันคือกุ้งแก้วที่มันเด้งๆพอกัดไปชิ้นนึงเสร็จปั๊บโอเคมันคือกุ้งไม่สุกค่ะแล้วหนูแพ้
แพ้กุ้งแพ้อาหารทะเล
แล้วก็คือบวมเมื่อเช้าตื่นมาก็ตาบวมปากเจิง เป็นผื่นเต็มไปหมดเลย
แต่ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังฮะ
อันนี้ดีขึ้นแล้วเพราะพี่ทีมงานก็หายามาให้กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะทุกคนดูแลดีมาก
อยากกลับไหมถ้างั้นกลับไปเลยถ้าแพ้มาก
ไม่กลับค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กินกุ้งต่อ
นี่ขนาดมึงกุ้งยังแพ้เลยแล้วมึงจะแพ้คนอื่นได้ แพ้คนอื่นไหม
มันเกี่ยวอะไรกับกุ้งเลย กุ้งคือกุ้งแต่คนอื่นไม่แพ้นะ
เจอกันจ้าคือวันนี้เย็นคือมีงานแฟชั่นโชว์ใช่ป่ะ
ใช่ชุดล้านนาวันนี้ครึ่งหัวหนักวัน27 กิโล
รอติดตามได้เลยนะครับวันนี้ขอพี่เลี้ยงไปนอนก่อนนะ
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปประมาณ50รูปแต่ใช้จริงๆรูปไม่เกิน4รูปนะครับเราเจอกันโรงแรมดีกว่าพอละ พอตาโดนแดดแล้วตาเริ่มจะปิดแล้ว และตอนนี้เราก็แต่งตัวน้องกันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็บรรยากาศรอบข้างนะครับ นี่น้องเจเจครับน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
เอ้ย <laughs> นี่อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้น้องแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ นี่ ชาติพันธุ์ อันนี้ครู ผู้ฝึกสอนเดินนะครับตอนนี้กำลังเกิดแบบปัญหาขึ้นคือตอนแรก กระโปรงข้างหลังมันติดนะครับเราต้องแก้ปัญหาหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวไปรอดูตอนที่น้องไลฟ์สดเลยแล้วกันนะครับ วุ่นวายมากตอนนี้วุ่นวายที่สุด ตอนนี้อินดี้กำลังจะออกมาแล้วนะครับทุกคน
มิสแกรนด์ปทุมธานี
เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับชุดชาติพันธุ์วันนี้ก็ไม่ได้เข้ารอบรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่พรุ่งนี้ต้องเข้ารอบไหมพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ ต้องได้มงขวัญใจเชียงรายให้ได้
ชอบหนูจังหวัดเชียงราย
อะไรนะ
แต่ไม่ทันจังหวัดเชียงรายรักหนู
อะไรพรุ่งนี้เจอกันนะครับรอบขวัญใจเชียงรายจ้า วันนี้พักผ่อนนะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะประกวด ขวัญใจเชียงรายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ตื่นเต้นมาก เครียดมากกดดันมากๆแล้วนะครับเพราะมีปัญหาหลายอย่างมีอันนู้นเข้ามาอันนี้เข้ามา ก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะผ่านทุกเรื่องราวไปให้ดีที่สุดนะครับจะ คว้ามงขวัญใจเชียงรายให้ได้เลยจ้า หน้าผมเสร็จแล้วนะครับวันนี้รอบชิงแต่ตอนนี้คือเราต้องมาลองชุดราตรีก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่จะเป็นเดี๋ยวน้องต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดไทยอีกนะครับก่อนชุดไทยชุดเหนือเนาะ
ใช่ค่ะชุดลานนา
แล้วชุดนี้มันก็ต้องใส่เองหลังเวทีทำให้เต็มที่นะจ๊ะลองเดินมาเดินดูให้ดูรอบนึง
ที่มางั้นหมุนไปข้างหลังเลย
อันนี้ตอนนี้เรากำลังยุ่งวุ่นวายกับการใส่เครื่องประดับนะครับอันนี้คือชุดไทยจ้า ไทยสาวเหนือแต่ตักแดด
อยู่เหนือสุดไปหน่อยอะค่ะ
<laughs>
สุดไปนิดนึง
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะรอเข้าไปดู อินดี้นะครับในห้องประกวดนะครับแต่ว่าตอนนี้ค่าเข้า 1,000 บาททุกคน เราก็เลยคิดกันอยู่ว่าจะเข้าไม่เข้าดีนะครับเพราะแต่ว่าก็ต้องไปส่งเสียงเชียร์กันหน่อย แหละ 1,000 บาททั้งหมด4 คน 4,000 บาทเอาไงดี เรากำลังจะเข้าไปในงานแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไรนะครับ
มิสแกรนด์ปทุมธานี
ตอนนี้เรากำลังวิ่งเปลี่ยนชุดนะครับ อันนี้รอบชุดราตรีนะครับ สู้ๆนะ เยี่ยหน่อยมาก
ปังมาก
แม่หลินสวัสดีครับแม่หลินแม่หลินสวัสดีครับ เอาละ ส้มหยุดวันนี้มีส้มประมาณ10ส้ม
กดสาธุ99
ส้มก่อนแล้ว
คนนี้ต้องคนนี้เลยจ้ะ คนนี้เลยจ้ะช่วยนะจ๊ะคนนี้ช่วยทุกที่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนบนเวทีแล้วกัน นะ ดี ดี มาแล้ว
อินดี้จอห์นสันมิสแกรนด์ปทุมธานี
สวยมาก ต่อไปเป็นประกาศเข้ารอบ 11 คนนะครับ มาลุ้นกัน
มิสแกรนด์ปทุมธานี
มิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ
เชิญได้เลยครับมิสแกรนด์ปทุมธานีเช่นเดียวกันครับ30 วินาทีเชิญครับ
ค่ะสำหรับอินดี้นะคะ จุดเด่นของเชียงรายคือความ nice ของผู้คนค่ะ แล้วก็ความครีเอทีฟของเด็กรุ่นใหม่ที่สังเกตเห็นประติมากรรมทั่วไปในเมืองคือ ทำให้ได้ตื่นตาตื่นใจมาก มันไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีแบบนี้ และที่สำคัญนะคะจังหวัดเชียงรายให้ความสำคัญกับความครีเอทีฟเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก ซึ่งนี่รู้สึกว่า หลาย ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้ความสนใจกับเด็กรุ่นใหม่ขนาดนี้อินดี้ขอชื่นชมเรื่องนี้มาก ๆ ขอบคุณค่ะ
แกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ขวัญใจเชียงรายครับ
ต่อไปเป็นประกาศเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเข้าได้ ถ้าเข้ารอบ 3 ก็ดีนะครับแต่ ถ้าเข้ารอบ 3 คนก็ดีแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เราโอเคแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ใคร จังหวัดไหนดีคะมิสแกรนด์อะไรดีคะ มิสแกรนด์ ปทุม
เชิญครับ
ค่ะสำหรับอินดี้นะคะ ทั้งสามปัญหาที่กล่าวมามันค่อนข้างมีผลกระทบต่อสังคม แต่อินดี้มองว่าก่อนที่เราจะจัดการแต่ละข้อ เราควรทำให้ทุกข้อเนี่ยค่ะ มีความเท่าเทียมและยุติธรรมก่อน ทุกอย่างเกิดจากความไม่เท่าเทียมไม่เที่ยงธรรมคนที่ทำผิดไม่โดนลงโทษ
เลือกสิ
ค่ะหนูเลยมองว่าก่อนที่เราจะมาจัดการแต่ละข้อควรให้ความเท่าเทียม และยุติธรรมกับทุกคนในการทำผิดก่อนค่ะควรลงโทษทุกคนไม่ใช่แค่บางคนค่ะขอบคุณค่ะ
เลือก ปะโดมปะโดม
บรรยากาศตื่นเต้นและนี่คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดของค่ำคืนนี้เท่านั้นได้แก่มิสแกรนด์ปทุมธานีและมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชครับ
โอ้ยตายไม่เคยโอ้
และรางวัลที่ผมจะประกาศต่อไปนั้นเป็นรางวัลชนะเลิศ
ยตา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 ย
มิสแกรนด์ขวัญใจ
โอ้ยตายตอนปทุมก็ไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เชียงราย จังหวัดไหนดีครับ จังหวัดไหนนะครับ
โอ้ย
มิสแกรนด์ขวัญใจเชียงรายได้แก่
ปทุม ปทุมก็ได้เอา นางเป็นเพื่อนกันน่ะ
ขวัญใจเชียงรายได้แก่มิสแกรนด์ นครศรีธรรม
เออตามนั้นตามนั้น
ยินดีกับน้องอินดี้ด้วยนะครับ
Congratulations to our first runner-up from Pathum
เออย่อย่อเออ
Congratulations.
มีอยู่3 คนนี่แหละมึง
ลูกสาวมงแล้วพ่อยิ้มใหญ่เลย เก่งมาก
เยอะ คุณเอมเป็นลมยังคะคุณเอมว่าไงบ้างคะ
คุณเอมก็ คุณเอมไม่เป็นไรคุณเอมตอนนี้ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ไม่เขาขอถ่ายรูปกดให้หน่อย
เสียชีวิต
โอ้ยขวัญใจช่างภาพแน่ๆเลย พี่เอื้อเป็นช่างภาพให้แล้วตาช่างภาพชอบอินดี้มาก อ่ะ
อยากถามอันนี้นะพูดเลยว่าอยากถามอุ้ย
เฮ้ยมาไฟมานี่มันอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
วันนี้ทำดีมาก ทำดีมากๆภูมิใจมากๆ
มันเสียว่ามือว่าแต่
แต่ อยากถามอย่างเดียว ทำไมไม่เลือก
อ๋อ
คำถาม
ใช่ไหมต้องอ่านหนูมีคำตอบว่าทำไมหนูถึงไม่เลือก
ไม่ เอออ่ะ
ไอ้สามข้อที่หนูได้คำถามมา
อ่า
หนูเข้าใจนะว่าจริงๆเราควรจะต้องเลือกแต่สำหรับตัวเองที่มองว่าทั้งสามข้อเนี้ย แต่เดี๋ยวทุกคนหาว่าพูดแรงนะในประเทศไทยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งสามข้อ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาต่อ
อันนี้เราพูดกันตามความเป็นจริงเด็กรุ่นใหม่เนาะ
เออ เออ
ทั้งสามข้อนี้ยังไม่มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด ถ้าเกิดคุณมีเงินคุณก็ไม่โดนอะไรแต่ตัดไม้ที่มองว่าทั้งสามปัญหาเนี้ยทุกคน
อ่า
รู้อยู่แล้วแหละว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เกิดจากความเหลื่อมล้ำ
อ่า
ทางการเงิน
อ่า
ทางฐานะหรืออะไรก็ตามไม่ได้มองว่าทั้งสามข้อหนูเลือกไม่ได้เพราะทั้งสามข้อนี้
อ่า
ปัจจุบันยังไม่ดีทั้ง3ข้อเลยหนูก็เลยไม่เลือกสักข้อหนึ่ง
ก็คือง่ายๆก็คืออยากเป็นกระบอกเสียงให้เขาแหละไม่อยากได้มงหรอกแต่อยากเป็นกระบอกเสียงว่า
มงก็อยากได้ค่ะจริงๆก็อยากได้
อ่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่เจได้ก็สมก็โอเคแหละเจได้ก็สมมงจริงๆจะเป็นลมไหมอยู่ข้างหลังมือเย็นมาก
ไม่ต้องมึงตอนนี้เปียกหมดแล้วตอนนี้
ฉี่ราดหรอ
จริงๆแล้วการตอบคำถามอะ อย่างที่มึงตอบอะเป็นสิ่งที่ไม่ผิดถ้าเขาถามอะไรเรา เราต้องเลือกก่อนอันดับแรกอันนี้คือจะสอน
ค่ะ
อย่าง
เขาบอกให้เลือกเราต้องเลือก
เขาบอกให้เลือกเราต้องเลือกแต่ ทัศนคติ
ทัศนคติ
ของมึงจะทำอะไรก็ทำเลยพูดอะไรพูดเลยแต่สุดท้ายการตอบคำถามเขาถามอะไรต้องตอบอันนั้นเขาให้เลือกต้องเลือกเขาให้พูดถึงทัศนคติก็พูดถึงทัศนคติไปเลยต่อไปเป็นบทเรียน
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าห้าปุ๊บอะไงมันก็ต้องตอบเราก็ต้องได้มงอยู่แล้วไง
พูดถึงเข้าห้าแล้วเหรอคะเฮ้ย
เขาห้าไงห้าอยู่แล้ว
คิดว่าเข้าห้าไหมคะน้องอินดี้
คิดค่ะเพราะว่าหนูเองก็หวังมงทองเหมือนกันทุกคนหวังเหมือนกันหมดและหนูก็หวังว่าหนูต้องได้แน่
ถึงแม้ว่ากูพูดเลยว่า
อินดี้เลิศ
อินดี้มีทั้งข้อเสียและข้อดีพอมีข้อเสียปุ๊บเราก็เอามันไปแก้ไขไงเข้าใจปะอย่างเช่นมีคนติอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นการเดินนู่นนี่นั่นนี่น้องทำให้เห็นแล้ว วันนี้น้องทำให้เห็นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราเอาสิ่งที่ผิดพลาดวันนี้ไปแก้ไขในรอบ prelim แล้วก็รอบจริง
ๆค่ะ
แค่นั้นนะครับ
อยากให้พี่อินดี้นะคะบอกอะไรกับพี่เอ็มหน่อยว่าวันนี้อินดี้ทำได้แล้วอ่
อ่ะ
ก็ทำได้แล้วก็ก่อนอันนี้ก็มีผิดพลาดไป2รอบเกิดจากความที่ตัวเองแบบนอยตัวเองคิดเยอะเกินไปกับการประกวดครั้งนี้ด้วยแบบ
ะ
เหมือนสิ่งที่ครูก๊อฟหรือพี่เอมหรือพี่สอนมาหนู blank ไปหมดนะตอนนั้นก็ พูดตรงว่าเสียใจนะตอนนั้นเสียใจมากกับสิ่งที่ตัวเองแบบว่าได้พลาดไปแต่ว่า โชคดีที่แบบทั้งครูก๊อฟพี่เอื้อพี่เอมพี่ปอยพี่อัพทุกๆคนเลยรวมถึงครอบครัวด้วยก็คือ support หนูมากให้กำลังใจหนูมาก และหนูก็ทำได้แล้วก็คือไม่ผิดพลาดอีกแล้วพี่เอมหายอกหักแล้วตอนนี้
เสร็จไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้คือประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับมีน้องหนึ่งคนนะครับได้บนว่าถ้าอินดี้ได้ที่1 ใน 3จะลำให้พ่อขุนดูนะครับตอนนี้เรากำลังจะฟ้อนกันแล้วอีอามึงบนทำไม
ก็อยากให้มันได้
เอื้อบนไว้ว่าถ้าอินดี้ที่1เอื้อจะฟ้อนจะลำแต่ตอนนี้
อีปอยตอนเขาจะประกาศเข้าสามมันก็บอกว่าถ้าเข้าสามปุ๊บลำเลยพ่อ คนแรกเลยปทุม
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวไปดูกันตอนบรรยากาศแก้บนกันแล้วกันนะครับเอื้อลำสวยมากทุกคนวันนี้คนที่จะลำคือเอื้อ ปล่อยวางอ้ำแล้วก็มะตูมครับรอดูเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พ่อขุนมังรายแล้วนะครับ นี่เราจะมาลำกันตรงนี้นะครับนี่ตัวดีเราถอดรองเท้าก่อนเอาคนลำรอแล้วเอารอแล้วจ้า <laughs> เรามาไหว้กันก่อนนะครับ พอยังไม่ได้เราขอเขาแล้ว หมุนนะหมุน วงกลม ตั้งใจดิตั้งใจดิตั้งใจต้องให้ท่านให้เราแล้ว
ยังไงบ้างคะพี่เอื้อ
จบสิ้นไปแล้วนะครับ การรำแก้บนของเราครั้งนี้ เขินก็เขินแต่เราทำเต็มที่เพราะว่าท่านให้พรเราแล้ว เราก็ต้อง ทำเต็มที่เพราะท่านให้เราแล้ว เข้าใจเปล่าที่รำไปนะครับ เราอาจจะรำไม่ได้ถูกต้อง แต่เพียงว่าเรารำเพื่อจากใจของเราไปนะครับ แต่ใครที่แบบว่าจะว่ารำอะไรเนี่ยรำผิดหรือเปล่าเปิดเพลงอะไรไม่รู้แล้วมารำตามท่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าดราม่านะครับ คือเรามารำแก้บน แบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไงเราเลยรำเดี๋ยวนี้เลยอย่างนี้เลยนะกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ไม่ด่าเราไว้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ตี 4แต่งหน้าพรุ่งนี้รอบชุดว่ายน้ำครับไป สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันรอบชุดว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับสงสารพี่เลี้ยงทุกคนนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่เลี้ยงทุกคนนะครับว่าต้องตื่นเช้านะครับ แล้วก็ save นางงามทุกคนนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ โอ้โหเวลาสงสาร ชุดว่ายน้ำเดินเดิน6 โมงเช้านะครับ standby 6 โมง7 โมง สู้ๆนะครับทุกคน วันนี้ต้องเป็นวันดีๆของเรานะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยแขนแม่งช่างทำผมก็บัง วันนี้คือปัวไหม เออ จะบอกว่าสองคนนี้คือเมาส์เก่งมาก ตั้งแต่ตี 5ยังไม่หยุดเมาส์เลยอันเนี้ย
เดี๋ยวมันง่วงนอน
งงปะ เออ <laughs> เอาอย่างเงี้ย อีปล่อยนี่พอๆกับอีนัทเลยจะบอกเลย ก็ยังไม่หยุดเมาส์นะครับ ตอนนี้เมาแล้วแบบ เมาตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้วยังไม่หยุดเมาส์ หยุดได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมตัวรอบชุดว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจในรอบเชียงรายกันแล้วนะครับ ก็ หมดกำลังหมดแรงมากนะครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวจะ ไปปิดคลิปที่บ้านแล้วกันตอนนี้ขอพักผ่อนแล้วขอนอนก่อนดูจากสภาพนะครับ ตอนนี้ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับทุกคน เจอกันที่กรุงเทพครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า คลิปหน้าน้องจะได้มงอะไรแต่ว่าต้องได้มงแน่ๆล่ะอย่างน้อยอ่ะขอ1 ใน 5นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอินดี้จะได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่า รอมาดูกันเลยครับคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้อินดี้ไว้เรื่อยๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ เหนื่อยมากทุกคน